ทุกๆปีจะมีอนุชนจากคริสตจักรตรังเข้ามาศึกษาต่อหรือทำงานในกรุงเทพ อาจารย์พรสวงจิตแจ้ง ศิษยาภิบาลคริสตจักรตรัง ได้มีภาระใจในการตั้งกลุ่มเพื่อเลี้ยงดูจิตวิญญาณคนเหล่านี้ไม่ให้หลงหายไปจากทางของพระเจ้า แต่เนื่องจากความจำกัดในด้านต่างๆ ทำให้ไม่สามารถทำได้ตลอด สมาชิกบางคนไม่ได้ไปร่วมนมัสการที่คริสตจักรใดเลย นายแพทย์วิสาชาวชูเวศ ประธานคริสตจักรภาคที่ สิบเจ็ด และนายแพทย์ไพบูลย์จิตแจ้ง ประธานคริสตจักรตรัง และอาจารย์พรสวง ได้มีภาระใจในเรื่องนี้ตั้งแต่กลางปี สองพันสาม
อาจารย์พรสวงได้ติดต่อรวบรวมลูกหลานคริสเตียนชาวตรังที่อยู่กรุงเทพได้ประมาณ สามสี่ ครอบครัวมาเป็นจุดเริ่มต้นที่จะอาสามารวบรวมคริสเตียนเหล่านั้นที่ไม่สังกัดคริสตจักรใดให้มาได้รับการเลี้ยงดู
และเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันสี่ ได้มีสามัคคีธรรมครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่ห้องประชุม ห้า และได้รับความเอื้อเฟื้อด้านสถานที่จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน โดยอาจารย์กู้ศักดิ์สารกิติพันธ์ผู้จัดการโรงเรียน มีผู้มาร่วมนมัสการประมาณ สี่สิบ คน ซึ่งได้มีการตั้งชื่อคริสตจักรว่าคริสตจักรใจผูกพันคริสตจักรมีชื่อภาษาอังกฤษว่า Binding Hearts Church หรือ BHC โดยผู้ให้ชื่อนี้คือ ดอกเตอร์เอ็ดมันด์ และ ดอกเตอร์โดโรธีโรส มิชชันนารีของ โอ เอ็ม เอฟ ซึ่งเคยเป็นอาจารย์คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และเคยมาช่วยงานด้านดนตรีที่คริสตจักรตรังระยะหนึ่ง โครงสร้างการดำเนินงานคล้ายคริสตจักรแม่คือคริสตจักรตรัง มีคณะกรรมการอำนวยการเป็นหลักในการดำเนินงาน ประธานกรรมการคนแรกคือนายแพทย์วิสาชาวชูเวช มีการแบ่งงานเป็นฝ่ายอภิบาล ฝ่ายเลี้ยงดู ฝ่ายนมัสการ ฝ่ายระวีวารศึกษา และมีการเลือกตั้งครั้งแรกในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันเก้า โดยกำหนดให้มีการเสนอชื่อผู้ที่จะเป็นประธานคริสตจักรจากกลุ่มต่างๆ ห้า ชื่อ แล้วให้สมาชิกได้จับฉลากดังใช้กับชนชาติอิสราเอลในสมัยโมเสส จึงได้ประธานกรรมการคนที่สองคือ นายแพทย์มงคลวงศ์ชินชัย ซึ่งได้ตั้งคณะกรรมการอำนวยการชุดที่สองขึ้น บริหารงานคริสตจักรตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสาม กรรมการชุดนี้ได้ร่างธรรมนูญคริสตจักรใจผูกพันขึ้นใช้เป็นครั้งแรก ประธานกรรมการคนปัจจุบันคือ อาจารย์กู้ศักดิ์สาระกิติพันธ์ หนึ่งปีต่อมา มีสมาชิกเพิ่มมากขึ้นจนสถานที่เดิมคับแคบ จึงได้ย้ายมาใช้ห้องประชุมหนึ่ง อาคารสิรินาถเป็นที่นมัสการประจำ
ในระยะที่ไม่มีศิษยาภิบาล ได้เรียนเชิญอาจารย์และศาสนาจารย์หลายท่านมาช่วยเทศนา อาทิเช่น นายแพทย์ปรีดาโมทนาพคุณ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์เอสลาโมทนาพคุณ ทันตแพทย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารี อาจารย์ขจรธนังกูลวิโรจน์เป็นต้น ในปีแรกได้จัดค่ายคริสตจักรใจผูกพันที่หาดมุกแก้ว จังหวัดตราด มีชื่อค่ายว่ามุ่งสู่เยริโค โดยอาจารย์พรสวง ร่วมกับนายแพทย์ปรีดาโมทนาพระคุณเป็นวิทยากร การจัดค่ายคริสตจักรถือเป็นงานหลักที่สมาชิกให้ความสำคัญ และสนใจเข้าร่วมเกือบทุกคนเป็นประจำทุกปี มีหัวข้อค่ายเปลี่ยนไปตามวัตถุประสงค์ของคริสตจักรแต่ละปี ได้แก่ เสริมสร้างพระกาย Give for Giving Fulfill ไหลล้น Unity หยั่งทกยกถังที่ครอบตะเกียงของตนออก แม่เหล็ก BHC Spirit และปี สองพันสิบสาม ที่ผ่านมาคืองอกงาม พันธกิจและจุดเด่นของคริสตจักร คริสตจักรใจผูกพันมีสมาชิกไม่มากนัก ทุกคนจึงรู้จักกัน มีความสนิทสนมและชวนกันรับใช้พระเจ้า สมาชิกใหม่หลายคนกลับใจรับเชื่อโดยผ่านทางการชักชวนเป็นพยานจากเพื่อนที่นำมายังกลุ่มเซลล์ กลุ่มเซลล์ตามบ้านสมาชิกได้แก่กลุ่มเซลล์โมเสส กลุ่มเซลล์ดาวิด กลุ่มเกรซเฮาส์ มีสมาชิกใหม่หลายคนที่กลับใจรับเชื่อผ่านทางพันธกิจนี้
คริสตจักรเน้นการเรียนระวีวารศึกษาทุกวันอาทิตย์ มีชั้นระวีวารศึกษาเด็ก และชั้นผู้ใหญ่หลายชั้น มีการจัดค่ายระวีเด็กโดยเริ่มครั้งแรกในปี สองพันเก้า และมีการจัดเป็นประจำทุกปี
คริสตจักรใจผูกพันมีจุดเด่นในเรื่องเพลง เป็นเพลงประสานเสียง เพลงร่วมสมัย ในงานคริสต์มาสทุกปี ถือเป็นการประกาศใหญ่ และไฮไลท์ของคริสตจักร เป็นโอกาสสำคัญที่สมาชิกทุกคนจะชวนเพื่อนหรือครอบครัวมางานคริสต์มาส ฟังเพลงประสานเสียงโดยคณะนักร้อง และชมเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ผ่านทางการแสดง ภาพแสงเสียงในรายการทุกปี ใช้สถานที่หอธรรมโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน มีผู้เข้าร่วมงานประมาณปีละ ห้าถึงหกร้อย คน
กลุ่มตามวัยได้แก่กลุ่มอนุชน ในระยะแรกส่วนใหญ่ของกลุ่มอนุชนคืออนุชนคริสตจักรตรัง ปัจจุบันอนุชนรุ่นใหม่คือลูกหลานสมาชิกที่เคยเป็นนักเรียนรวี รวมถึงนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนที่เติบโตขึ้นมารับใช้พระเจ้าต่อ โดยได้รับแบบอย่างจากรุ่นพี่ๆ นับว่าเป็นกำลังสำคัญของคริสตจักรกลุ่มหนึ่ง
กลุ่ม Professional เป็นกลุ่มวัยทำงานที่มีศักยภาพและมีความทุ่มเทให้กับพระเจ้าในงานรับใช้ของคริสตจักร ร้อนรนในการประกาศให้กับญาติพี่น้องในครอบครัวที่ยังไม่รู้เรื่องพระเจ้า และรวมไปถึงเพื่อนที่ทำงานโดยผ่านทางกลุ่มเซลล์และการจัดค่ายประกาศเป็นประจำทุกปี
กลุ่มครอบครัวใจผูกพัน ประกอบด้วยคนจากหลากหลายอาชีพ เช่น แพทย์ พยาบาล นักธุรกิจ ครู มีการจัดสามัคคีธรรม ไปเยี่ยมเยียนหนุนใจตามบ้านสมาชิกหรือผู้ป่วย นอกจากนั้นยังมีจัดค่ายหรือการออกไปทำกิจกรรมพิเศษเป็นประจำ
ทางคริสตจักรได้เช่าอาคารห้องแถวในซอยปราโมทถนนสีลมให้ชื่อว่าบ้านใจผูกพัน เริ่มเปิดใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันสิบเอ็ด เพื่อเป็นสำนักงานประจำของคริสตจักร และยังทำพันธกิจประกาศผ่านทางการสอนภาษาให้กับผู้สนใจ มีสอนการทำอาหาร การประดิษฐ์สิ่งของ และเป็นสถานที่ซ้อมดนตรีของทีมนมัสการ โดยมีคุณธนวัฒน์คันธวัฒน์เป็นผู้จัดการของบ้านใจผูกพัน นอกจากนั้น บ้านใจผูกพันยังเป็นที่ตั้งของมูลนิธิใจผูกพัน ซึ่งจดทะเบียนก่อตั้งในวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันสิบ โดยมีนายแพทย์มงคลเป็นประธานคนแรก จนถึงปัจจุบัน มูลนิธิใจผูกพันมีพันธกิจหลักในการศาสนาและสาธารณกุศล โดยการให้ทุนการศึกษาและสนับสนุนแก่นักเรียนนักศึกษาที่ด้อยโอกาส
คริสตจักรได้จัดพิธีบัพติศมาไป สิบสอง ครั้ง โดยมีผู้รับบัพติศมาเข้าเป็นสมาชิกสามัญของคริสตจักรจำนวน สี่สิบแปด คน เราเชื่อว่างานของพระเจ้าจะดำเนินต่อไปจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมา ในอนาคต คริสตจักรยังคงรับใช้พระเจ้าควบคู่กับการอธิษฐาน เราให้ความสำคัญในการสร้างคนมากกว่าการสร้างตัวอาคาร การสร้างคนคือการให้อาหารฝ่ายวิญญาณ คือการเลือกเฟ้นนักเทศน์ที่มีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่ดี ควบคู่กับอาหารฝ่ายวิญญาณจากศิษยาภิบาลประจำ เพื่อเสริมสร้างสิ่งที่ยังขาดอยู่ เราเปิดโอกาสให้สมาชิกออกกำลังกายฝ่ายวิญญาณ โดยการรับใช้ในของประทานที่มี โดยคณะกรรมการให้การสนับสนุน
เรามีของประทานด้านเสียงเพลง จึงอาจรับใช้ในด้านการทำสื่อเสียงเพลง ตั้งคณะนักร้องเพื่อพันธกิจต่างๆ โดยเฉพาะกับผู้ป่วยในโรงพยาบาล การที่เรามีจุดเด่นในเรื่องความผูกพันที่อบอุ่นแบบครอบครัว เราจะเน้นการประกาศแบบสายสัมพันธ์ เพื่อนชวนเพื่อน พี่ชวนน้องมาเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ
เรามีสมาชิกที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์มาก อาจเป็นน้ำพระทัยที่จะลองรับใช้ในพันธกิจการรักษาพยาบาลผู้ป่วยร่วมกับการประกาศ
เรามีของประทานด้านเทคโนโลยี เราเราคงต้องเลือกนำสิ่งเหล่านี้ เช่น เว็บไซต์ Facebook โซเชียลมีเดียต่างๆ มาใช้เสริมสร้างและประกาศมากขึ้น
ขณะนี้เราเริ่มมีกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ภาษาจีน ซึ่งเชื่อว่าพระเจ้าอาจจะใช้กลุ่มนี้เพื่อการประกาศกับกลุ่มคนจีน หรือนำพระพรจากคริสเตียนจีนมาแบ่งปันแก่คนไทย
ในด้านความสัมพันธ์กับองค์กรคริสเตียนต่างๆ เรามีโครงการที่จะให้การสนับสนุนแก่องค์กรคริสเตียนที่มีผลงานของพระเจ้าเป็นที่ประจักษ์ เพื่อให้องค์กรเหล่านั้นเข้มแข็ง
ในด้านสถานที่ก่อสร้างตัวอาคาร เรามีการอธิษฐานและถวายทรัพย์เพื่อการหาสถานที่ตลอดมาเช่นกัน เหนือสิ่งอื่นใด เรารอคอยน้ำพระทัยพระเจ้า หวังว่าคริสตจักรใจผูกพันจะอยู่ในคำอธิษฐานของท่าน
เพราะเขาผูกพันเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะป้องกันเขาไว้ เพราะเขารู้จักนามของเรา เมื่อเขาร้องทูลเรา เราจะตอบเขา เราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบาก เราจะช่วยเขาให้พ้นและให้เกียรติเขา